มาดูการปลูกคะน้า นี่ครับคะน้ามีสองสายพันธุ์ครับ คะน้านี่ก็เป็นคะน้าปกติที่เราปลูก ฝั่งนี้ก็จะเป็นคะน้าฮ่องเต้หรือเปล่าคะน้าหวานนะครับก้านใหญ่ๆครับดูก้านนั้นก้านใหญ่ครับการปลูกง่ายๆวันนี้มาแนะนำ นี่ ฮิตฮอตฮิตเลยครับนี่ คะน้าก้านใหญ่สุดยอด ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องสร้างรายได้ไม่สิ้นสุดครับเป็นช่องสาระความรู้เพิ่มพูนปัญญาเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็การสร้างรายได้แบบบ้านๆไอเดียการสร้างอาชีพ วันนี้มาชมการปลูกคะน้าครับมีสองสายพันธุ์สายพันธุ์นี้ก็เป็นสายพันธุ์ปกติอันนี้ไป ผัดคะน้าหมูกรอบนี่แซ่บเลยเลยนี่โอ้ย ครับเบิ่งคะน้าครับ การปลูกนี่สังเกตเบิ่งครับ ถ้าแปลงไหนที่เป็นแบบ หว่านเราก็จะประมาณนี้ครับ แต่ก็สวยนะครับการใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย ขี้ควาย <laughs> ขี้ควายขี้ไก่ขี้ได้หมดเลยแหละขี้ ขี้วัวได้ครับ นี่ งามครับ สายพันธุ์ก็เลือกเอานะครับที่ ที่เราชื่นชอบที่เราจะต้องการปลูกนะครับ การให้น้ำก็วันหนึ่ง ทุกวันใส่ปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมีบ้างเคมีก็เป็นสูตรเสมอนะครับประมาณนี้ครับ การหว่านก็หว่านไปเลยครับหว่านซื้อเมล็ดสายพันธุ์มาสายพันธุ์กระป๋องหนึ่งไม่แพงครับป๋องละสามสิบสี่สิบก็มี ห้าสิบบ้างนะครับ ก็ประมาณอายุการปลูกคะน้าก็เดือนหนึ่งประมาณนั้นนะครับไม่เกินนั้น การเก็บผลผลิตก็ตัด มันก็ แตกออกอีกได้ถ้าเป็นคะน้าแต่ว่าส่วนมากก็ตัดแล้วก็จบเลยนะครับ ในแปลงนี้ก็ สังเกตสังเกตแปลง สังเกตคะน้าเนี่ยครับ แปลงนี้ก็จะเป็นแบบว่า น่าจะหว่านเอาครับ หว่านเอา นี่สวยๆก้านใหญ่ๆอ่าประมาณนี้ครับ เป็นผักคะน้าก้านใหญ่ คะน้าปกติฝั่งนู้นก็จะเป็นคะน้าที่เป็นก้านใหญ่เราไปดูครับ มากส่วนมากปุ๋ยก็จะเป็นสูตรเสมออันนี้เป็นคะน้าก้านใหญ่ก้านมันจะก้านใหญ่แตกต่างกันกับก้านนี้แล้วแต่คนชื่นชอบครับ ถ้าพูดถึงตามความจริงผมชอบแบบแบบปกติ <laughs> แต่ก้านใหญ่มันมีก้านใหญ่ บางครั้งก็บางคนก็ไม่ชอบนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นตลาดก็ตลาดมีความต้องการในเรื่องของคะน้าตัวนี้คะน้าก้านใหญ่คะน้าหอมบ้านเราคะน้าหวานประสันอืมคะน้าหวาน ฝั่งนู้นก็ปลูกต้นหอมนะครับ อันนี้ก็ปลูกง่ายๆปลูกอันนี้ก็มาน่าจะเดือนแล้วครับเนี่ย เก็บผลผลิตสองแปลงนี่ก็เก็บได้หลายตังค์นะครับหลายพันนะ นะครับ เนี่ย การให้น้ำไม่ยากทุกวันเช้า นะครับ ก็แซมไปด้วยเนี่ยครับ กะหล่ำปีสองแปลง ผักหอม สลัดฝั่งนู้นสลัดครับเขียวๆนู่นสลัดปลูกสลัด ก็เป็นแปลงผลผลิตที่ถ้าปลูกประมาณนี้ก็ได้ ขายต่างได้ได้เงินหน่อยแหล่งน้ำต้องเป็นส่วนสำคัญนะครับหน้าหนาวครับ ไปปลูกกัน สวยไหมครับ <laughs> ปลูกสี่แปลงความยาวประมาณสิบเมตรประมาณนั้นนะครับ ก็ มาแนะนำตัวนี้จะเป็นการ ปลูกแบบว่าไม่ต้อง หว่านไปเลยนะครับจองแปลงนะครับ เนี่ยหว่านไปเลยมันก็เกิดสวยนะครับใส่ปุ๋ยสูตรเสมอครับพี่น้อง นี่ สวย งามๆให้ดูใกล้ๆครับก็ นี่ สองต้น ปลูกใกล้เคียงกันและนี่จะปลูกหลังจากต้นนี้อยู่นะครับ การยกล่องทำแปลงก็ประมาณนี้ นะครับ เอาไปขายตามหน้า ช่วงนี้ก็จะราคา ลดลงนิดนึงสิบบาทก็ได้สี่ห้าต้นนะครับพี่น้อง อันนี้คะน้าหวาน หวานจริง อืมต้นไม้สอดมาด้วย นี่ อันนี้เป็นผัก เป็นยาด้วยนะนี่ <laughs> ถ้าก้านใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ เป็นยานะนี่ เอาไว้ทำพันธุ์นะ ลอยมานะครับ นี่ครับ สวย ก็เป็นกำลังใจให้ครับพี่น้องก็ วันนี้ก็มามารับชม การปลูกผักคะน้า แบบง่ายหว่านไปเลยหว่านแล้วก็ดูแลรักษาการดูแลรักษานี่มีส่วนสำคัญอย่าทิ้ง ให้ เขาขาดน้ำนะครับถ้าขาดน้ำเมื่อไหร่ก็ ผลผลิตก็ มันจะ drop ลงพืชผักสวนครัวเราก็จะพูดภาษาบ้านเรามันจะแคะ แคะลงครับ ดังนั้นก็ ในช่วงนี้ก็พืชผักสวนครัวก็ลดราคาลงนิดนึงนะครับในช่วงนี้ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับก็ การปลูกผักที่หลายๆสายพันธุ์ที่เป็น กำลัง เป็นพื้นฐานหลักก็คือหนึ่งผักคะน้าผักกาดกวางตุ้งผักกาดดอกผักกาด ทั่วๆไปกะหล่ำปีถั่วฝักยาวหอม หอมรวมนะได้ขายดีมากครับก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับก็ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับชมอยู่วันนี้มาชมการปลูกผักคะน้าแบบบ้านๆแบบง่ายๆครับหว่านเลย งามเหมือนเดิมพี่น้องเบิ่งสังเกตเลยไม่ต้องบง ถ้าบงนะมันจะ มันจะขึ้นแบบว่า มันจะเหี่ยวไม่อยากให้เหี่ยวก็ทำแบบนี้แหละครับก็อย่าลืมกดติดตามครับ สุดยอด